คู่หูคู่งามกลับเข้ามาสู่คู่หูคู่งามครับช่วงสุดท้ายนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปเรื่องสะเดาะเคราะห์กันย้ำครับกล้องมา
ค่ะ
ใครที่อยู่ข้างบ้านแม่เยือนนะฮะแม่เยือนอำเภอเลยนะ
หันบ้านคา
บ้านคานะครับจังหวัดราชบุรีนะครับไม่รู้มีกี่กี่เยือนละจังหวัดราชบุรีนะครับถ้าใครยืมเงินแม่เยือนไปตอนนี้แม่เยือนรู้สึกทุกข์ใจแล้วกรุณานำมาคืนด้วยแม่เยือนทวงก็แล้วสองรอบยังไม่คืนต่อไปแม่เยือนจะส่งคุณพ่อไปทวงแล้วนะฮะดังนั้นผมก็ทวงให้ด้วยแล้วกันนะก็เข้าใจทั้งเจ้าหนี้ลูกหนี้เราก็เข้าใจว่าลำบากแต่เนี่ยเห็นไหมเราก็ไปสร้างความลำบากให้เจ้าหนี้อีกมันบาปนะคุณ
ราชบุรี ใช่ และคุณคิดดูนะคะตอนนี้คือแกไม่มีทางออก
เออ อืม
แกโทรมาละหารายการเรา
ใช่
คือคือดูดวงเพื่อจะถามว่าเงินที่ที่ให้เขายืมอ่ะได้คืนไหมคุณผู้ชม
ครับ นี่เป็นรายการรับทวงหนี้ไปแล้วเนี่ย
สงสารเลยนะ ใช่
นะครับดังนั้นดีแม่เยือนไม่บอกชื่อละเอียดมันด้วยนี่ผมก็พูดให้นะผมเข้าใจหัวอกของเจ้าหนี้นะครับดังดังนั้นทยอยคืน
ทยอยคืนมีน้อยใช้น้อย
เขาเรียกว่าไปหา เออไปหาข้อตกลงร่วมกันเพื่อนบ้านกันนะพูดคุยกันได้
ค่ะ ใช่
ก็บอกว่าเออสิ
และ ที่สำคัญลูกหนี้นะคะทั้งหลายอย่าโกรธเขานะที่เขาทวงเงิน
ใช่ นึกถึงวันที่เราไปยืม
ใช่อย่าไปโกรธเขานะ
แทบจะสไลด์ละลายเป็นเอ่อเป็นเป็นของเหลวเข้าไปโอ้ขอยืมสัก ได้ไหม
เนาะ
นึกถึงตอนนั้นแหมพอมาเขาทวงปุ๊บนิ่งแข็งเป็นหินผากันเลยทีเดียว <laughs> ไม่อย่างนั้นไม่เอาไม่เอาไม่ไม่ดีไม่น่ารักนะจ๊ะอ่ะฝากไว้ด้วยนะครับอ่ะและอีกเรื่องหนึ่งเมื่อกี้คุณแม่เยือนก็เป็นอีกหนึ่งคนเนาะที่อยู่บ้าน
ไม่เอาไม่น่ารักนะคะ จ้ะ
สองคนไม่หนึ่งคน
สองคน
นะก็เหงาเหงาไม่มีลูกไม่มีหลานใครที่แบบรู้สึกเหงาเปิดดูเรา
ใช่คุณดิม
ผมย้ำอีกทีอันนี้สำคัญเหงาเปิดดูช่องเราเลยเนี่ยไม่อยากดูดวงก็ได้อะโทรมาสั่งของแวะคุยกันสักหน่อยก็ได้อะอย่างเมื่อกี้ครับช่วยอันไหนได้ช่วยช่วยทวงหนี้เนี่ยผมยังช่วยเนี่ยผมก็ช่วยแล้วผมทำอะไรได้ผมทำให้หมดนะผมพูดเลยนะขอขอมาอยากอยากให้ยิ่งเป็นผู้เฒ่าผู้แก่อยากให้หายเหงากันดูแล้วหายเหงาคลายเครียดดูเลยฮะยิ่งตอนนี้เรามีสดๆแล้วเรียกว่าสดๆเลยคุณเปิดมาเดี๋ยวนี้เป็นช่วงเย็นเนาะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ ไลฟ์สด จะต้องร้องเพลงนะเนี่ยไลฟ์สดจะจะร้องเพลงนะเนี่ย
เออเออ ใช่ต่อไป ได้เดี๋ยว อาทิตย์หนึ่งก็มีประมาณสองสองครั้ง
สองสองครั้ง
เริ่มก่อนเดี๋ยวถ้าเนี่ยคุณสั่งงามของเราเนี่ยเยอะๆเนี่ยเซตเนี่ย สองพันสี่ร้อยหกขวดสั่งกันเยอะๆต่อไปสดทุกวันใครจะไปรู้
ใช่สดทุกวันเลยนะคุณผู้ชม
นะเจ็ดวันไม่ให้พักผ่อนไม่ให้นอนกันเลยจัดไปใครจะทำใครจะทำนั่งดูหน้าทีมงานเจ็ดวันนะฮะอาจจะได้แบบเต็มๆจะได้หายเหงาคลายเครียดกันนะครับผมอ่ะเรื่องสะเดาะเคราะห์สะขอเดาะสะเดาะเคราะห์นะฮะนะถ้าผมเริ่มพูดอย่างนี้ละสะเดาะเคราะห์จะไม่เริ่มไม่ได้ละ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
นะครับมายังเหลืออีกประมาณสี่ข้อด้วยกันต่อเลยครับ
ต่อมานะคะเรื่องเรื่องเคล็ดลับล้างสวย
อืม ครับ
กินเจหรือกินมังสวิรัติ
เออ
อันนี้คือใช้ได้จริง
จริงไม่ต้องรอช่วง
ไม่ต้องรอช่วง
ไม่ต้องรอแบบช่วงกินเจนะ
ใช่ใช่
กินได้เลย
ไม่ต้องรอหรือแบบบางวันรู้สึกไม่สบายใจวันพระหรือวันเกิด
อืม อืม
กินเลยค่ะคุณผู้ชม
อืมอืมอืม
ลองกินดูไม่เสียหายเลยค่ะคุณผู้ชม
อย่างถ้ากินมังนี้ก็ง่ายๆฮะงดเนื้อสัตว์
งดเนื้อสัตว์
ได้เลยเดี๋ยวนี้
ไข่ก็กินได้นะคะ
กินได้นะครับหรือถ้าจะกินเจอาหารเจแบบสำเร็จรูปเดี๋ยวนี้ตามฮะมี
เยอะมาก
แช่แข็งคุณสามารถหากินได้ทั้งปีเลยอันนี้ผมพูดก่อนแล้วเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้อร่อยขึ้นรสชาติพัฒนากว่าเมื่อก่อนมากอาหารเจคือเขาจะมีเขาเรียกอะไรนะเดี๋ยวนี้ก็จะมีโปรตีนเกษตรที่ทำได้ทั้ง
ค่ะ
ล่าสุดเมื่อคืนไปในร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง หมูกรอบหมูกรอบเจ
ใช่อร่อยนะ อร่อยนะ
อร่อยคุณผู้ชมเดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าเขาเรียกพัฒนาไปตามยุคสมัยเห็นไหมจะจะทำบุญจะกินเจเนี่ยทำได้ตลอดเวลาเลยนะจ๊ะนะไปต่อไป
ค่ะ ต่อมานะคะ ข้ออีกข้อหนึ่งเขาบอกว่า ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตัวเองนับถือ
อืม
เนี่ยหลายๆท่านนับถือหลายอย่างมากในชีวิตนี้
เยอะเยอะมากเยอะมาก
ทั้งเทพทั้งอิสลาม
อืม
ทั้งฮินดู ทั้งพระพุทธ ไม่รู้จะเอาอะไรก่อนดี
แทบจะทั้งหมดเลยนะ
ทั้งหมดนะคะ
นะ
ต้องปฏิบัติตัวก่อนอันดับแรก ถ้าเรานับถือใช่
ที่ตัวเราก่อนที่ตัวเราก่อน
ถ้าเรานับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพไหน
อืม
เราต้องดูข้อปฏิบัติของเขาก่อน
อืม
ข้อห้ามเขาห้ามกินอะไร
อืม
เราก็ต้องห้ามกินนะคุณผู้ชม
อ่า
เพราะ ถ้าเราขอพรเนี่ย ถ้าเรายังกินของที่เขาไม่กินอ่ะ
อืม
มันจะไม่ได้พร อันนี้บอกเลย
ก็ก็ใช่นะ
ขอไปก็ไม่สำเร็จผลนะคะ แล้วคุณจะไปโทษสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยไม่ได้
ไม่ได้นะ
นะคะ
บางคนอายกตัวอย่างง่ายเจ้าแม่กวนอิม
ใช่
ซัดเนื้อเลยเต็มข้ออร่อยมากช่วงนี้ปิ้งย่างเต็มบ้านเต็มเมืองสักหน่อยไม่เป็นไรสักมื้อหนึ่งนี่ยกยกยกมือไหว้เจ้าเจ้าแม่ก่อนนะวันนี้ลูกขอลูกไม่ไหวขอเข้ามาขอสักมื้อมีได้ด้วยเหรอ
ขอขมา ขอขมา ไม่ได้ค่ะคุณคุณนิน
ไม่ได้คุณคุณคุณนึกถึงพูดเป็นเจ้าเจ้าแม่กวนอิมคุณว่าฮะฮะไอไอลูกช้างคนนี้นี่มันมันอะไรเนี่ยอะไรของมันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คุณ
ไม่ได้ และ อีกหนึ่งเคสที่อยากเล่าให้ฟัง
เออเออ อืมอืม
พูดถึงเจ้าแม่กวนอิมนะคะมีน้องเขาแบบนับ
เออเออยังไง
ไปรับมา ตอนแรกเป็นพุทธอยู่ดีๆ
อืม อืม
อยากเป็นคริสต์
อ่า
อ่า ไปเป็นคริสต์
อ่าไปเป็นคริสต์มา
เป็นคริสต์มาเสร็จ
นับถือพระเจ้าพระเยซูอ่า
นับถือพระเจ้าเรียบร้อยแล้วก็ไปเจิมหน้ากับพระแม่กวนอิม
ครับ
เจ้าแม่กวนอิมเสร็จ
อ่าไปเป็นเจ้าแม่กวนอิมด้วย
คือเอาทุกอย่าง ไม่ใช่ คือเอาทุกอย่างนะ
<laughs> อ่ะ
แล้วเป็นคนที่ชอบกินเนื้อชอบกินเลือด
อืม โอ้โหมาเลยเนี่ย
นึกออกไหม
สายของดิบอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เป็นคนที่ชอบกินเนื้อ ชอบกินเลือด ชอบกินของดิบ
อ่า
แล้วก็ไปเป็นคริสต์ แล้วก็นับถือเจ้าแม่กวนอิม เพื่อที่จะทำงาน แล้วโทรมาถามหมอกล้วยบ่อยมากเป็นคนที่ดูดวงกับหมอกล้วยไม่ได้เอามาแฉนะเนี่ยนะ
อ่า อืม อืมอ่า
หมอกล้วยครับ
อืม
อ่า วันนี้ผมมีนัดจะไปกินเนื้อ
อืม
ผมขอกินได้ไหมครับ มื้อเดียว เราก็บอกว่าไม่ได้สิ รับมาแล้วไม่ได้เลย
ใช่
ไม่กินไม่ได้นะ
อ่า
พออีกวันนึง หมอกล้วยครับ ผมมากินไปแล้ว
อืม
แล้วเนี่ยผมรู้สึกผิดมาก
ผมรู้สึกผิดเหรอ อืม
ผมจะต้องทำยังไงต่อดี ผมต้องไปยก ขมาใหม่แล้วก็
อืม
บอกเขาว่า ผมจากน้อมไม่กินอีกแล้วได้ไหมก็เลยบอกว่า
เริ่มกันใหม่ได้ไหม เราเริ่มกันใหม่ได้ไหมพูดง่ายๆว่า
เราก็เลย บอกว่าตอบสั้นๆเลยว่าไม่ได้
อืม
คือพิมพ์สั้นๆมากเริ่มรำคาญแล้วเหมือนกันถามบ่อยนึกออกไหม
ไม่ได้
ไม่ได้นะคะ
อืม
ฝากถึงทุกๆท่านทุกๆคน
จริงๆมันควรจะจบตั้งแต่ไม่ได้แรกแล้ว
ไม่ได้แรกแล้วแล้วไปกินอีกแล้วชีวิตตอนนี้ซวยนะคุณดิน
อืม จริงเหรอ
ทำอะไรก็ทำไม่ขึ้นแล้วมาโทษเราว่าเนี่ยเพราะหมอกล้วยบอกแล้วไม่เข้มไม่หนักใจไม่โทรมาตอนผมกินเอ้า
อืม น่ะ
ผิดผิดที่เราอีก
คือพูดง่ายๆคือคนกินเนื้อผมไม่ผิดหรอกเอาจริงๆอะเอา
ไม่ผิดคุณผู้ชมไม่ผิด
คุณคนคนชอบกินกันได้
ไม่ผิดเลยนะคะคืออันไหนที่มันสัตว์กินได้เข้าใจความเป็นมนุษย์กินได้
อืม อืม
แต่เราต้องใช้ชีวิตไปทางเดียวกัน
อืม
ไม่ใช่ว่าใช้ชีวิตสวนทางที่รับมาแล้วมันไม่ใช่แล้วเป็นคริสต์เนี่ยเขาเราก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าเป็นคริสต์เขาห้ามกินเลือดกินของดิบ
อืม อืม อ๋อเหรอเป็นแบบ
เพิ่งรู้เหมือนกัน
อ่า
เสือกไปกินแล้วก็อะไรไปกินทำไมชอบกินขนมจีนน้ำยาป่าใส่เลือดแล้วไปเป็นคริสต์
อ่าอ่า เออ อ๋อ เออแต่คิดเขา
ก็งงอีก
คริสเขาก็จะมีไอ้นั้นหลายของเขาเหมือนกันนะบางที
ใช่เขาห้ามกินไง
ห้ามกินบางที มีอีกข้อหนึ่งห้ามอันนี้พูดได้ห้ามมีเซ็กก่อนแต่งงานอะไรมีนะมีเขามีเขามีอย่างนั้นคนที่เคร่งเคร่งมากๆที่ผมเคยรู้จัก
อ๋อ
<laughs> ผมเคยรู้จักผมผมเคยรู้จักผู้หญิงคนหนึ่งแต่เขาบอกเป็นคริส
อื ม อ๋อ
เขาคริสแล้วเขาก็
เลิกเลยคุณนินเลิกเลย
<laughs> สามารถสามารถเล่าได้ถึงระระดับไหนฮะตรงนี้แหละ ไม่ได้ไม่ได้เอาเอาเป็นว่าเป็น
พอพอพอพัก
เป็นข้อแต่ละแต่ละคริสบางเขาเรียกจะมีหลายนิกายเราเรียกหลายนิกายได้ไหมพี่เออคล้ายๆอย่างนั้นคือเขาก็จะมีนับถือข้อห้ามที่ต่างกันแต่ละศาสนาก็ไม่เหมือนกันเลยคุณผู้ชม
ใช่ใช่
จริงๆอันนี้อันนี้ไอ้พูดจริงนะคือถ้าเราจะนับถืออะไรเราก็เขาจะมีอยู่แล้วแหละเราจะรู้ตัวอยู่อย่างเราพุทธอะเราคนพุทธเราก็จะรู้อยู่ว่าจริงข้อห้ามเราชัดเจนนะคนพุทธอย่างศีลข้อศีลห้าข้อก็ชัดเจนอยู่แล้วแต่ด้วยความที่ความเป็นพุทธและความเป็นไทยของเราพอบวกกันนะมันจะกลายเป็นความสบายสบาย
ค่ะ ค่ะ ถูกต้อง
คนไทยเราจะแบบชอบอะไรสบายก็จะมีความหย่อนยาน <laughs> จะมีความหย่อนยานจะมีความไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวค่อยค่อยเป็นเดี๋ยวก็ยกมือไหว้นี่คนไทยเราถนัดเดี๋ยวยกมือไหว้ขอก่อนอ่าเนี่ยเหมือนเหมือนกันดังนั้นก่อนก่อนจะทำอะไรจะนับถืออะไรดูข้อห้ามข้อปฏิบัติให้ดีก่อนว่าจะได้ไม่
เนาะ ค่ะ
เขาเรียกว่าให้มันจบห้ามแล้วก็ห้ามเลยอ่ะมันก็จะดีกับตัวคุณด้วยนั่นเองนะครับผม
ใช่ เพราะตอนนี้มีเยอะมากเลยนะคุณผู้ชมวันนี้ฝากด้วยบางคนที่ไปบูชาพระพิฆเนศ
อืม อืม อืม
กินเนื้อ
อืม
ก็เลยงงเหมือนกันว่าเขาบูชาเทพแต่เขากินเนื้อทั้งทั้งที่พระพิฆเนศอ่ะห้ามถวายของคาวเลยนะคุณดิน
อืม อืมอืมอืม
ไม่ได้เลยนะแต่ใช้ความคิดสวนทางนะมันไม่ได้นะคะคุณผู้ชมต่อให้ตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะมีเยอะมากและเข้าถึงได้ง่ายมากนะคะ
นะ ใช่ อืม อืม
ไม่ใช่ว่าเราไปขอพรที่ไหนจะได้ทุกข้อนะคะ
นะ
คุณก็ต้องปฏิบัติตาม
ใช่
กฎของเขาด้วย
ใช่นะฮะแล้วที่สำคัญอ่ะสำหรับคนแบบอยากจะลดเนื้อสัตว์อ่ะอันนี้ดีจริงอันนี้ก็ดีดีต่อสุขภาพด้วย
สุขภาพก็ดีมากนะ
นะคือด้วยความเป็นเนื้อคือ ระบบการย่อยก็จะย่อยย่อยได้ช้า
ใช
ยิ่ง่ถ้าพอเราอายุมากขึ้นเรื่อยๆจะเริ่มเห็นผลผมบอกเลยนะ
ค่ะ
ยิ่งอายุมากขึ้นแล้วแต่ถ้าทานทานเนื้อเยอะๆอะไรก็จะมีผลตรงนู้นตรงนี้ตรงนี้อะไรได้เหมือนกัน แต่คนทานทานอยู่แล้วก็ไม่ได้ว่ากันไม่ว่ากัน
ไม่ว่ากัน
ไม่ว่ากันนะครับแต่อย่าปุ๊บปั๊บเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา <laughs> แบบนี้นะจ๊ะอ่ะมีสะเดาะเคราะห์แบบไหนอีกที่พอทำได้อีกไหม
ต่อมาอันนี้คือทำด้วยตัวเองคือ
อืม
การสะเดาะเคราะห์แบบตั้งเทียนในน้ำ
เฮ้ยยังไง
แล้วก็มีคำมีคำสวดมนต์ด้วยนะ เขาเรียกว่าเป็นการล้างซวยขององค์ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่
อืม อืม
ก็คือเอาเอาขันขันใส่น้ำใช่ไหมคุณผู้ชม
อ่ะขันเงินเงินแล้วเอามา
ขันเงินอ่ะใส่น้ำเลยนะคะ
อ่ะตั้งก่อนตั้งก่อนแล้วก็
แล้วก็มีเทียน
อ่ะเทียนหนึ่งเล่ม
เทียนจุดนะคะ แล้วก็ไปปักในน้ำน้ำที่ในขันอ่ะใช่ตรงกลางแล้วก็วนตัวเองวนตัวเองวนตัวเอง
ตรงกลาง อืม
เหมือนกับขอพรแล้วก็มีคาถา
ไฟต้องห้ามดับใช่ไหม
ห้ามดับ
ไม่ใช่ล้มปุ๊บดับปุ๊บไม่ได้เลย
ถ้าไฟดับก็ให้เอานำขันน้ำนั้นล้างหัวล้างซวย
อ๋อล้างไปเลย
อันรายการเราเป็นความเชื่อนะคะ อันนี้หามาให้นะคะคุณผู้ชม
เอ้ย ย้ำย้ำย้ำว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล่นะฮะใครจะทำเออใช้วิจารณญาณลองเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้อันแล้วแต่อันนี้แต่วิธีที่เรามาวันนี้รู้สึกเป็นวิธีที่ทำได้
ใช ใช่ค่ะ ทำได้
ทำได้และง่ายด้วยนะง่าย
ทำได้ ลองทำดูนะคะ
นะ
แล้วก็อีกหนึ่งวิธี
อ่ะวิธีสุดท้าย
ที่ เราเห็นเยอะมากในโซเชียลคือการอาบน้ำเกลือ
อืม เอ้ยอันนี้ได้ยินบ่อยมากอ่ะ
อาบน้ำเกลือดีจริงนะ
อืมอืม
หมอกล้วยเป็นคนคนหนึ่งเหมือนกันนะคะ
อืม
ที่ถ้าใครดวงซวยจะให้อาบน้ำเกลือ
อืม
เพราะอะไรหนึ่งเลยเกลือเป็นเป็นสิ่งที่
อืม ฆ่าเชื้อโรคขจัดถ้าในความถ้าในเรื่องของวิทยาศาสตร์เกลือแน่นอนฮะอย่างเราล้างแผลล้างใดๆเกลือเกลือเนี่ยพูดง่ายๆถ้าเป็นคนเฒ่าคนแก่เราจะเห็นว่าเขาใช้เกลือกันบ่อยมากปวดฟันฟันผุเกลือแค่เกลือจริงๆยายผมเนี่ยทุกอย่างเอะอะเกลือ
ขจัดฆ่าเชื้อโรค ค่ะ ใช่ เกลือ
แปรงฟันก็เกลือเห็นไหมยาสีฟันแบบทันสมัยทันสมัยยังมีส่วนผสมของเกลือเป็นหลักเห็นไหมเกลือเขาก็เรียกว่าเป็นเป็นเขาเรียกเป็นเป็นของที่มีประโยชน์มากนั่นเองในแง่ของวิทยาศาสตร์นะอ่ะแล้วทางทางของมูเป็นยังไงแบบ
ค่ะ เค็มเค็มใช่ ใช่ค่ะ ทางของมูเนี่ยเมื่อก่อนเขาจะใช้เกลือเม็ดเขาเขามีความเชื่อว่า
อืม เกลือสินเธาว์เกลืออะไรนั่นนะ
พิธีพิธีศาสตร์เกลือเนี่ยมันเป็นการพิธีล้างซวยได้แท้จริง
อืม
เพราะว่าเกลือเขาใช้กำจัดล้างสิ่งปฏิกูล
อืม
เขาก็เลยเอามาใช้ในหลักของทางมูนะคะ
อืม
อาบน้ำเกลือเนี่ยถ้ารู้สึกว่าดวงไม่ดีดวงตกต่ำจังเลย
อืม
หรือรู้สึกว่ามีใครทำไสยศาสตร์กับเราหรือเปล่ากลัวโดนคุณไสยโดนของ
เออเออแบบโดนของเออ
อาบน้ำเกลือเลยค่ะคุณผู้ชม
อืม
วิธีอาบนะคะ ใส่เกลือแค่หนึ่งกำมือคุณผู้ชมประมาณนี้เนาะ
อืม อืม
หนึ่งกำมือนะคะ ในขันน้ำ
อืม
ขันภาชนะที่เราอาบทุกๆวันนะคะถ้าถ้าถ้าไม่มีฝักบัวเนาะขันน้ำซื้อสักอันนึง
อืม อืม
แล้วก็ใส่ใส่เกลือลงไปสักหนึ่งกำมือ
เกลือ
แล้วก็คนคนให้มันละลายก่อนนะคะ
ให้ละลายก่อน นะครับไม่ต้องรีบนะฮะ
ใช้เกลือป่นนะ ตอนนี้มันมีเกลือป่น
เออเกลือป่นแล้วครับ
นะคะ มันละลายไว
ถ้าเป็นเกลือเม็ดก็จะละลายช้าหน่อย
ใช่มันช้าหน่อยใช้เกลือป่นนะคะ
ไปไม่ใช่ไปแวะสมุทรสาครมาได้มากิโลนึงมา
คุณดิน
ใส่ใส่ใส่ไปครึ่งกระสอบ
ไม่ได้ไม่ได้
นั่งนั่งคนอยู่ นั่งคนอยู่สามชั่วโมงแล้วไม่ได้อาบสักทีไม่ได้ก็เดี๋ยวนี้ขันเดียวก็พอ
ไม่ได้ไม่ได้ ใช้ขันเดียวขันแล้วก็ใส่เกลือนะคะแล้วก็วนวนให้มันละลาย
ขัน อ่าอ่า ครับ อืมอืม
พอละลายเสร็จเนี่ย
ครับ
วิธีการอาบเขาบอกว่า
ยังไง
หนึ่งเลยกล่าว
เออ
ข้าพเจ้าชื่ออะไร
ต้องจุดธงจุดธูปไหมพี่กล้วย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
อืม
ข้าพเจ้าชื่ออะไรนามสกุลอะไรอยู่ที่ไหน
อืม อืม
วันนี้เนี่ยขอพระแม่คงคาบางคนยังไม่เคยขอเราใช้น้ำนี่คือพระแม่คงคานะคะ
อืม อืม
ขอพระแม่คงคาขอพระแม่ธรณีนะคะเวลาอาบน้ำเกลือเนี่ย
ครับ อืม
ขอขมาก่อนแล้วก็บอกว่าเนี่ยขอให้ชีวิตของข้าพเจ้าเนี่ยหมดทุกข์หมดโศกขืจัดสิ่งชั่วร้ายจากร่างกายชำระล้าง
อ ม อืม อืม
ให้ผ่านจากเกลือนี้ให้หมด และ ให้มีชีวิตที่ดีขึ้นดีในเรื่องไหนขอไปเลย
อืม อ่ะ
อยากได้งานใหม่อยากได้โชคลาภอยากถูกหวยสามตัวตรง
ครับ อืม อืม
ขอได้แค่หนึ่งข้อนะคะ
สามตัวตรงเลยอ่ะ
เวลาอาบคุณอาบถือขันจากข้างหน้าจะลดนะคะ
ครับ
จากหัวก่อน
จากหัวให้
เวลาลดเนี่ยก่อนลดต้องท่องนะโมสามจบ
อืม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะท่องเสร็จลด
ครับ
ลดกั้นหายใจนะเวลาลดคุณดินกั้นหายใจฟึบ
ครับ หลับตาด้วยไหมหลับ
แล้วแต่คุณจะหลับไม่หลับแต่ต้องหลับคนเราต้องหลับสิ
น้ำ น้ำเกลือเลยนะฮะ
เนาะหลับตาไปเลยแล้วก็ลด
<laughs> อ่ะ อ่ะ
จนจนน้ำหยดสุดท้ายตกถึงตาตุ่มเราก็หายใจ
เออนี่เราเคยบอกแล้วอืม
เราก็หายใจนะคะ
นี่
วิธีนี้จะช่วยเราเลยอาบวันไหนก็ได้นะครับแต่อยากให้อาบวันเกิดจันทร์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ที่คุณเกิดอาบได้เลย
อืม ครับ
ถ้าอยากให้ค้าขายร่ำรวยเทคนิคง่ายๆอาบข้างขึ้น
อืมยังไง อ่าดูปฏิทงปฏิทิน
ข้างขึ้นของปฏิทินจันทรคติแต่ถ้าอยากล้างสวยหมดทุกอย่างมันนะอาบข้างแรม
เออเออเออ ข้างแรม
นี่เลยนะคะ
ถ้าเลือกสะดวกก็วันเกิด
วันเกิดเลยอาบเลยนะคะอาบได้หมดเลยนะครับลองอาบดูคุณดินลองไปอาบดูเผื่อถูกหวยสามตัวตรง
ตรงวันเกิดตัวเอง อืม ได้ <laughs> บางคนบางคนอาบไปขันแรกนี่อ้ากรีดมีแผลพอดีมีแผลโดนน้ำเกลือแผลสดระวังให้ดีบางคนแผลถลอกคุณน้ำเกลือคุณผู้ชมย้ำอีกทีพี่กล้วยอย่างที่บอกว่าน้ำเกลือมันไม่ฆ่า
โอ้โห เราก็ตกใจ
ฆ่าเชื้อโรคผมก็นึกไงเอ๊ะผีอ๋อนึกว่าโดนของแสบแผลเดินออกมาแสบแผลกินไม่ได้คุณผู้ชมระวังไว้
ใช่
<laughs> นึกว่าผีออกไม่ใช่ไม่ใช่นะฮะยังไงก็เนี่ยเป็นวิธีง่ายๆเนาะเขาเรียก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ และอีกอย่างนะคะคุณคุณผู้ชมคะอาบน้ำเกลือเสร็จเราต้องชำระร่างกายปกตินะคะ
อืม เออ
ไม่ใช่ว่าอาบน้ำเกลือเสร็จชีวิตของคุณแบบ
<laughs> เออ
ไม่ได้
อ่ะ เออจริงๆเราควรจะบอกละเอียดนะ
ใช่ละเอียดนิดนึงนะคะ
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวมาย้ำหน่อยบางคน ลาดมาตั้งแต่ตั้งแต่หัวคุณผู้ชมรึมเดินออกเลย
ไม่ได้ไม่ได้
สะบัดเป่าแห้ง โอ้โหเป็นคราบเลยนะคุณผู้ชม
ไม่ได้แล้วมันจะคันนะมันเป็นผดเป็นผื่นนะคะ
เออ คือพิธีจบตรงนั้นแล้วก็อาบน้ำเปิดฝักบัวล้างปกติได้เลยก็ถือว่าเราล้างได้แต่ตรงนั้นไปแล้วนะฮะไม่ใช่กลัวไม่ขังทิ้งน้ำเกลือเป็นตัวเหนียวนะเหนียวให้บอกจริงเหนียวทั้งวันนะไม่ได้ก็ดู
ปกติชำระร่างกายปกติ ค่ะ คิดถึงคุณไปทะเล
ใช่เลย น้ำเกลือ
ใช่
เอ้ยถ้าถ้าทะเลนี่ถือว่าเป็นน้ำเกลือเลยไหมถ้าเรามาอาบเลยได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
มันก็สกปรกกว่าเนาะไม่ได้เนาะ
ไม่ได้คุณนิน
เราจะไปคิดข้ามขั้นขนาดนั้นไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวน้ำเกลือง่ายๆไปซื้อเกลือมาเกลือป่นในครัวแหละไม่ต้องหาไหนหรอกมาบีบีบีใส่มีปริมาณที่กะไหมไม่ต้อง
ค่ะ หนึ่งคำมือ
หนึ่งกำมือง่ายๆจำง่ายๆโป๊ะเข้าไปนะครับคนๆให้ละลายแล้วก็ราดนั่นเองอันนี้ถ้าเราแบบต่อให้ไม่ทรงไม่สวยก็ลองก็ได้นะผมว่าถ้าถ้าแบบว่าเป็นทำเป็นแบบว่ากิจวัตรก็ได้เดือนละครั้งหรืออะไรใดๆนะฮะหรือใครที่รู้สึกว่าอย่างที่บอกอะความซวยในแต่ละคนไม่เท่ากัน
ลองได้ ไม่เท่ากันใช่ค่ะ
บางคนซวยมากซวยน้อยบางคนแค่เดินเตะโต๊ะเนี่ยเขารู้สึกว่าวันนี้กูซวยจังวะ
โอ้ยสวยจังเลยใช่
บางคนแบบ รถเราเฉียวเลยนี่แน่นอนทุกคนจะรู้ว่าซวยแต่ซวยเสร็จทุกคนสะเดาะเคราะห์ด้วยการไปซื้อหวย ถูกต้อง
<laughs> ถูกต้อง
ถูกต้องเราวิธีการแก้
ทุกคนทุกคนเลย
ซวยของเราเนี่ย
ไม่ว่าใคร
อืม ก็คือการเคาะมันจะมีคำหนึ่งที่เรียกว่าเอ่อเรื่องที่ร้ายๆมันจะกลายเป็นดีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเราคนไทยเรามักจะมีความเชื่อว่าถ้าถ้ามันเจอเรื่องแย่ๆแล้ว
ค่ะ ต้องเจอเรื่องดีแน่นอน
มันจะสลับกัน มันจะขึ้นจะลงดังนั้นฮะเวลาที่เขาบอกว่าแล้วนะยามขึ้นอย่าหลงยามลงหรือมาสลับกันเนี่ย
อย่าเลิง
อย่าเหลิง <laughs> อะไรประมาณนี้ดังนั้นถ้าชีวิตดีๆให้คุณคิดไว้เสมอว่าวันหนึ่งมันอาจจะซวยจะล่วงจะหล่นได้ดังนั้นการมีสติสำคัญที่สุดฝากไว้ด้วยละกันนะครับอ้าวย้ำอีกทีสุดท้ายแล้วอย่าลืมอันนี้หกขวดจัดไปจ้า
ถูกต้องค่ะ
สองพันสี่ร้อย บาทยังโทรกลิ้งกลางมาได้พี่กล้วยเบอร์อะไรย้ำหน่อย
ค่ะ ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ สอง สาม หก สอง หก นะคะ รีบโทรมานะคะ ตอนนี้โปรโมชั่นของเรายังมีอยู่นะคะ ซื้อ สอง ชุดแถมฟรี หนึ่ง ชุดนะคะ
ครับวันนี้เวลาของเราทั้งคู่หมดแล้วนะครับเจอกันใหม่ครั้งหน้ากับเรื่องราวสาระดีๆกับคู่หูคู่งามวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
หมดลงแล้ว คู่คู่งาม สวัสดีค่ะ
คู่หูคู่งาม